อาละวาดให้เต็มที่ไปเลย อ้าวไม่จริงนะ อดีตรองกัปตันกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ นั่นมันชายในตำนาน ราชานรกซิลเวอร์เรลลี่
ก่อนจะไปชมเกมวันพั้นแมนนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีช่องของตลาดซื้อขายช่อง YouTube มาแนะนำครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อหรือว่าอยากขายช่องรหัส YouTube เนี่ยสามารถไปส่องช่องนี้ได้เลยครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะลงรหัสเนี่ยไว้หลายรหัสนะครับก็ใครที่อยากได้เนี่ยก็ตามไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมกับ James Sense เองนะครับซึ่งคลิปวันนี้เนี่ยก็อยู่กับ ไอ ดี ของ Roy ผู้เล่นชาวไต้หวันอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าการนำคลิปของ Roy มาเนี่ยผมมีการพูดคุยกับ Roy เรียบร้อยแล้วนะครับว่านำคลิปมาได้ไหมนะซึ่ง Roy เนี่ยก็อนุญาตเรียบร้อยแล้วนะอ่ะหวังว่าทุกคนเนี่ยก็จะหายเลิกสงสัยนะก็มีบางคนที่รู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางคนที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่รู้นะครับโอเคนะครับคลิปวันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูคิงพลังหกล้านหกนะครับซึ่งเป็นพลังที่แบบมันเวอร์มากนะเป็นคิงที่ยัดของแบบโหดมากนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ย Roy ก็จะปั้นของแล้วก็จัดของให้เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ Roy เนี่ยจัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วกันนะครับโอเคตอนนี้นะครับ Roy ก็จัดของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพลังก็ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าคิงเนี่ยจะเทพขนาดไหนนะครับเปิดมาคิงฝั่งเราได้ไปเปิดก่อนเลยนะคิงเอ็งจิ้นเข้าไปนะครับอยู่ที่สิบหกล้านเลยนะเป็นสถานะกระหน่ำของคอเกียโรด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้บวก damage ให้กับคิงหรอกนะครับโอ้โหจีนอสฝั่งตรงข้ามยิงมายี่สิบห้าล้านนะครับแรงจัดยุงเข้ามาครับยุงโคตรแรงเลยครับยุงฝั่งเราไปบ้างครับสิบสองล้านครับยุงฝั่งเขาแรงจังวะโกเกสึเหยียบหน้าไปทีครับโอเคซูเปอร์ดาร์กชายครับจรวดอัดลอยเข้าไปครับกาโร่ไล่ล่ากลับมาฮะรู้สึกเหมือนว่ารอบนี้เนี่ยฝั่งเรามันจะเสียเปรียบเยอะจังนะครับนั่นนั่นเสียเปรียบเยอะนะครับโอเคมีลูกไฟอยู่นะครับแต่ว่าลูกไฟไม่เยอะพอสิบสี่ล้านนะครับตอนนี้เนี่ยจีนอสฝั่งเขาในเครื่องตกไปแล้วนะครับแต่ว่าได้ยิงอีกรอบหนึ่งครับสิบหกล้านนะครับแต่ว่าคิงครับยังได้ผลของคอเกียโรอยู่ครับก็เด้งเลือดกลับมาเต็มเหมือนเดิมโอเคฝั่งนู้นเหลือเพียงแค่โกเคสึตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่จะสามารถปิดเกมได้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะปิดได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ยังมีนกฟีนิกซ์นะซึ่ง damage เนี่ยแรงมากนะครับและคิงของเราเนี่ยก็อยู่หลังด้วยนะก็จะโดน ulti ของนกฟีนิกซ์ด้วยนะครับคิงเข้าไปครับโอ้โหแต่ว่ายุงนะครับเป็นตัวที่สามารถปิดฉากได้ครับเนื่องจากมันตีตามเพื่อนทุกตัวนะครับโอเคไปดูการต่อสู้ของพลังยี่สิบเอ็ดล้านนะครับมาคิงฝั่งเราก็ได้เปิดก่อนอีกแล้วนะครับไวมากคิงของ Roy สิบเจ็ดล้านนะครับโอเคฝั่งนู้นหายไปแล้วตัวหนึ่งยุงฝั่งเขา ulti มาครับยุงฝั่งเรา ulti กลับไปสิบสองล้านจีนอสฝั่งเขาเครื่องตกไปแล้วครับกาโร่เข้ามาที่เก้าล้านห้านะครับโอ้โหกาโร่ฝั่งเขาก็ใช้ย่อยนะรุนแรงเหมือนกันนะครับซอมบี้แมนยิงไปครับโอเคฝั่งเขานี่ตัวตายเกิดสองตัวนะ เกียร์โลปิ้วไปครับ โอเคตีธรรมดาไป เกียร์โลฝั่งเขาก็ปิ้วกลับมาครับ ก็ยังไล่ตีกันธรรมดานะตอนนี้เนี่ยลูกไฟหมดเล่นแล้วนะครับฝั่งเขาก็โดนบล็อกลูกไฟไว้ด้วยนะ โอเคครับเปิดมาคิงได้ ulti ต่อครับใน turn ที่สองยี่สิบสองล้านนะครับ แรงมาก ยุง ulti ไปครับจบเกมเลยครับผมซึ่งผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่ดีมากเลยนะยุงนะครับแต่ว่าคิงก็โหดเหมือนกันนะครับคือคิงมันโหดมากเลย ก็คือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีสุนัขเฝ้าบ้านมาแทนนะครับก็เลยยังมีการใช้คิงอย่างต่อเนื่องนะครับในเซิร์ฟจีนดั้งเดิมนะ โอเคเปิดมาครับคิงของเราได้ ulti ก่อนอีกแล้วครับสิบหกล้านนะครับเดี๋ยวเราไปลองดู damage turn สองนะโอ้โหแต่ว่าฝั่งเขาโกเกสึก็หายไปแล้วนะครับ ยุงแม่ง เถื่อนมากนะครับ ยุงลอยโคตรเถื่อนเลย โอเคตีไป นี่ยุงลอยเนี่ยรีไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ากลับมาปั้นใหม่นะ โอเคทุ่มไปครับซุปเปอร์ดักชาย ปิ้วไป ยิงไป ด็อกเตอร์จีนัสยิงไป โอเคครับมาใน turn ที่สองครับคิงได้ ulti ครั้งหนึ่งครับอยู่ที่สิบเอ็ดล้านเลยนะก็ปิดแค่อาชูราคาโบโตะตัวเดียวได้ก็จบแล้วนะครับนี่เห็นไหมซึ่งในคลิปที่แล้วที่ผมทำไปเนี่ยก็คืออาชูราคาโบโตะเป็นตัวแบกนะครับอย่างที่ผมบอกถ้ามันเจอโบลอสหรือว่ายุงเนี่ยมันจะแบกไม่ไหวนะครับเนื่องจากมันเป็น damage ตัวเดียวแล้ว damage โคตรแรงนะครับไอ้พวกยุงกับโบลอสเนี่ย มาก็พลังรวมของทีมก็อยู่ยี่สิบหกล้านนะครับก็คือยี่สิบเจ็ดล้านนั่นแหละนะฮะก็ไม่ได้ต่างกันมาก โอเคเป็นยี่สิบเจ็ดล้านแล้วนะครับตอนนี้อ่ะกลับมายี่สิบหกล้านเหมือนเดิม ก็ comp ประมาณนี้นะครับที่ Roy ใช้นะ ก็แต่ว่าตัวละครที่สำคัญในการชนะของ Roy เนี่ยก็น่าจะเป็นยุง เอส เอส อาร์ นะครับซึ่งมันตีตามคิงได้ดีมากเลย โอเคนะครับตัวฝั่งเราได้เปิดก่อนเหมือนเดิมครับ คิงเอ็งจิ้นเข้าไปครับสิบหกล้านครับเกียโรฝั่งเขาหายไปซะแล้วจีนอสฝั่งเขายิงกลับมาครับอยู่ยี่สิบเอ็ดล้านนะ คิงเราตายไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ามันได้ผลของคอเกียโรนะครับเลยเลือดกลับมาเด้งเต็มนะ โอเคตีไป พี่แมนยิงไปครับอาชูราคาโบโตะเข้ามาต่อยปกติครับ นกฟินิกจิกปกติไปนะ โอเคนะครับ turn นี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเราต้องไปรอดูคิงใน turn สองนะครับแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือเยอะด้วยนะ โอเคครับมา คิงรอบสองนี่น่าจะแรงขึ้นนะครับ สิบแปดล้านนะครับยุงฝั่งเขาหายไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมียุงฝั่งเราอ่ะเรียบร้อยนะครับคือฝั่งเขามันเป็นตัวตายเกิดนะครับอย่างซอมบี้แมนนกฟินิกหรือแม้แต่เอ่อจีนอสนะครับก็เครื่องตกเป็นประจำ <laughs> นะครับเพราะมัน ulti แล้วมันก็เสียเลือดของตัวมันเองด้วยนะครับโอ้โหอย่างนี้ครับเกียร์โล ulti มาก่อนนะครับฝั่งเราจะเลือดหายไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คิงเอ็งจิ้นเข้าไปสิบหกล้านครับ คือคอของเกียร์โลอ่ะคืออย่างนี้เพื่อนๆรู้นะครับว่าเวลามัน ulti แล้วเนี่ยเลือดฝั่งเรามันจะหายไปนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ จีนอสฝั่งเขายิงมาแรงมากครับ โอเคโกเกสึเหยียบหน้ามาครับ อืมตีไปก็ในสอง turn แรกเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะฮิวกันแรงมากๆเลยนะ เมลซาการ์ดก็โดนไปครับ โอ้โหแต่ว่าเกียร์โลฝั่งเขายังจะไวกว่าคิงเราอีกนะ ulti เข้ามาครับ โอเคมาคิงได้ ulti ครับ เท่าไหร่สิบหกล้านนะครับก็ถือว่าแรงนะ turn สองก็ถือว่าแรงอยู่ จีนอสยิงไปครับสิบสองล้านนะ แต่ว่าคิงถึกจังวะคือคิงฮิวกลับขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้การ์ด buff อะไรเนี่ย น่าจะถึกมากถึกถึกพอสมควรเลย แต่ว่ายังดีนะครับมีคอของเกียโรเนี่ยมาช่วยเรื่องเกจหลอดเลือดพิเศษขึ้นมาครับ หนียุงตีตามไป กิโลปิ้วไปครับ ตีไป จิ้มไปฮะ มาครับใน turn ที่สามแล้วนะครับลูกไฟแปดดวงครับคิง ulti เข้าไปครับอยู่ที่หกล้านเก้านะ รุนแรงนะ ผมชอบนะไอ้พวกตัวละครที่มันสามารถ burst damage หลายตัวได้นะครับแต่ว่าเป็น burst damage ตัวเดียวผมก็ชอบนะแต่ผมไม่ชอบพวกตัวที่มัน burst damage แถวหน้าหรือว่าแถวหลังทั้งหมดนะครับ มันแปลกๆอ้าวลอยแพ้ <laughs> ลอยแพ้เมื่อกี้มันแต่ภาคนะครับไม่แน่ใจว่าทำไมถึงแพ้ คิงหายไปใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> แพ้เฉยเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ comp ที่ลอยใช้ในการต่อสู้นะ มันไม่ใช่ comp ปกติของลอยนะครับ comp comp ปกติของลอยที่ใช้ในการต่อสู้เนี่ยก็จะเป็น comp ของ เอ่อด็อกเตอร์ไม่ใช่ด็อกเตอร์จินัสครับขออภัยเป็น comp ของจีนอสนะครับที่ใช้ในการต่อสู้ปัจจุบัน นี่อยู่ ulti ไปแปดล้านนะครับโอ้โหเปิดเกือบปิดอาชูราคาโบโตะได้นะแต่ดีนะครับติดไม่ย่อท้อไปด็อกเตอร์จีนัส <coughs> จีนอสฝั่งเขานะครับยิงเข้ามาถึงยี่สิบเจ็ดล้านนะครับ โอเคเริ่มมีการพูดสับสนแล้ว <laughs> จรวดอลอยเข้าไปครับอยู่ที่เอ่อหนึ่งหนึ่งล้านห้าแสนนะครับ โอเคแต่ว่าฝั่งเรายังเหลือคิงอยู่นะครับไม้ตายของเรา แต่ว่าฝั่งนู้นมีทั้งเท้าปะนะครับมันเป็นตัวการ damage ได้ดี คิงเอ็งจิ้นเข้าไปครับสิบเก้าล้านเนี่ย ก็อาชูราคาโบโตฝั่งเขาเนี่ยหายไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือตัวแบกก็คือจีนอสนะครับฝั่งเขา สิบสามล้านนะครับโอ้ติดไม่ย่อท้อซุปเปอร์ดักชายครับฮิวกลับขึ้นมาเต็มเลย โอเคอ้าวไปแล้วเมลซาการ์ดเข้ามาครับ คิงฮะ ulti ครับจะปิดได้ไหม เจ็ดล้านแปดนะฮะ แรงเหมือนกันแทงท็อปไถเข้ามาครับล้านห้า จีนอสยิงเข้าไปครับห้าล้านเก้าครับโอ้คิงไม่ไหวนะฮะ ไหวปะอุ้ยอาจจะไหวนะครับอาจจะปิดเกมได้ด้วยตานี้ครับปิดได้ปะ โอ้โหปิดไม่ได้นะครับด็อกเตอร์ <laughs> ไม่ใช่ด็อกเตอร์จีนอสครับฟื้นขึ้นมาครับแล้วก็ปิดเป็นฝั่ง Roy ที่แพ้ไปเนี่ยโอเคนะครับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ถ้าใครเนี่ยชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องผมด้วยด้วยนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปติดตามช่อง Roy ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าจ้ะบาย